เฮ้ยพวกนายมากันช้าจังเลยนะ
ไงอ่ะ
เฮ้ย
วันนี้เนี่ยพรชัยเขาบอกว่าขอเปลี่ยนกะของพวกเราเลยห้าคนเลย
นี่ไงพรชัยมาแล้วเนี่ยไอพรชัย
โอ้โฮ
นี่โทษทีนะนายช่วยเปลี่ยนกะกับฉันหน่อยได้ไหมวันนี้ฉันมีไปเดทอ่ะโอ้โอ้โอ้ยแต่ว่าฉันแจ้งหัวหน้าไปแล้วถ้าพวกนายไม่ทำนะมีสิทธิ์ที่พวกนายจะโดนไล่ออกสูงมากโอ้โหยแบบนี้ก็ได้เนี่ย
นะ
โอ้โหแย่จังทำไมพรชัยเส้นใหญ่อ่ะ
ไม่เป็นไร พวกนายห้าคนพอดีเลย
งั้นลุยเลยไหม?
ฉันเสียสละกลับบ้านเองเอง
เฮ้ย ไม่ได้สิ พรชัยมันจะกลับบ้าน
ไม่ได้พี่โม่ไหนๆก็เป็นงานกะดึกทั้งทีนายต้องมีส่วนร่วมน้องๆบอกน้องๆชอบ
เฮ้ย
ชอบชาโม
ใช่
<laughs> งานกะดึกต้องมีพี่โม่เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบไปร้านสะดวกซื้อกันเลยดีกว่าก่อนที่หัวหน้าเนี่ยเขาจะแบบโกรธเรามากกว่านี้และจะหักเงินเดือนเราอีกไป
ยาฮ
ยู
วู้ฮู้ว้าวพวกเรา
ู ทำไมพวกนายหัวหัวโล้นอ่ะ
ว้าว
เปลี่ยนชุดพนักงานแล้ว
หัวโล้นกันหมดเลยเหรอ
โอ้ชุดพนักงาน ทำไม
ใช่
ตัวเหลืองหัวโล้นกันเหรอ?
นี่คือแบบฟอร์มพนักงานของพวกเราแหละเป็นยูนิฟอร์มสุดฮิต
สุดหนูปะดิ
สุด
อ้อ อันนี้คือ Noob ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ใช่
อ๋อ
แล้วพวกนายไม่สงสัยกันหรอว่าทำไมพวกนายถึงหัวโล้นกันหมดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าให้พวกเราโกนหัวกันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเศษอาหารน่ะมันก็จะแบบปนเปื้อนเศษสิ้นผมของพวกเราไงล่ะ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
อาจจะอืมถ้าเกิดไม่มีผมก็อย่างน้อยก็โดนบนขนตาเราแหละหลุดง่าย
โอ้ถ้าจะหลุดขนาดนั้นก็ปล่อยมันเถอะปะ
<chuckles> ดูจากหน้าแล้วขนตาก็ไม่มี
เข้าไปข้างในกันดีกว่าเดี๋ยวเขาบ่นเอา
เพื่อความสะอาดนะไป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 เฮ้ไม่รู้ว่าวันนี้หัวหน้างานยังอยู่หรือเปล่านะ
นั่นไง
เอ้ยวันนี้น้องใหม่เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เรียกฉันว่ารุ่นพี่เดฟนะเออเออชื่อพี่แปลกจังเลยนะครับผมตอนที่ฉันเกิดมาเนี่ยแม่ฉันใส่กางเกงยีนขาเดฟนะก็เลยทำให้ฉันชื่อเดฟโอ้
<chuckles> โอ
โอเคพี่เดฟ
สุด้ยอ
มีเหตุผล มีเหตุผล
แล้วก็เดี๋ยวก่อนคน
ด
ครับ
ท้องนี่คือใส่กางเกงขาเดฟได้ด้วยเหรอ
เออทำไมคนคนท้องใส่เกงยีน
นั่นน่ะดี
ยังไงวะ
กันน่ะ
เฮ้ยนั่นมันโอ้ชาโมคุงแล้วน่ะน่ะมันนวดหลังซะหน่อยสิ
อ่าโอเคครับเซ็นไป
<chuckles>
อืม
อืม
พวกนายต้องปฏิบัติฉันดีๆนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยฉันใหญ่สุดโอ้โห
อ๋อใหญ่
หมายถึงหัวใหญ่เหรอครับ
อ๋อ
พุง
แขนใหญ่นะเพราะฉันยกของเยอะ
โอ
อ๋อกล้ามเยอะ
เออหนวดดีหนวด
้
นะกล้ามโต
ดีหนวดดีเอาล่ะพวกนายทุกคนไปตอกบัตรได้แล้วยกเว้นชาโมโอ้โห
เอา
อ๋อ
เฮ้ยแล้วว่าเขาติดใจนายนะพี่ชาโม
<chuckles> โอ้
เฮ้ยดีจัง
เรื่องแผนไทยนะ
ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย
วู
คือพ้ รุ่งนี้ก็ได้เลื่อนเป็นหัวหน้าแล้ว
นี่ตอนแรกฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยมาสมัครร้านสะดวกซื้อแต่นี่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ให้มันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่อะดิเร็
ใหญ่ใหญ่
มันเหมือน
วเร็ว
แบบเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
เหมือน
มาตอกบัตร
เบิ่ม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 
ห้างอะไรสักอย่าง
ฉันตอกแล้ว
เออ
ฉันตอกด้วย
ไหนตอกเลยไหนตอกเลย
แบบเบิ่ม
อืม
ว่าแต่ที่ตอกจากทางเข้าเนี่ยไกลจัง
ตอกแป๊บ นั่นน่ะดิ
ไอเวอร์
เอาตรงนะฉันว่าตั้งแต่ปากซอยจนถึงตรงนี้เนี่ยยังไม่ไกลเท่าที่ตอกบัตรเลยอ่ะ
อืม
เออ
โอ้เดินเดินคือจะบอกว่าเรามาตอกบัตรช้าเนี่ยเข้างานช้าเพราะตอกบัตรนะ
ก็ใช่นะส
อ๋อเฮ้ย ฉันหิวน้ำมาขิอกินน้ำก่อนได้ไหม
เอาดิ
อุ้ยมีตู้น้ำด้วยเหรอเดี๋ยวค่อยกินแล้วกันเห็นหัวหน้าบอกว่าอยากให้ฉันเนี่ยไปแก้ไขโปสเตอร์ที่ติดผิดตรงนั้นน่ะโหแล้วดูใครติดติดซะเอียงเลย
ใช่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 มี
โอ้
มันหล่นหรือเปล่า
แย่จัง
แล้วดูแทนที่จะติดโปรโมชั่นปะโธ่เรียบร้อยละเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บขยะด้วยนะ
โอ
โอ้ย
เย่โอ้ไกลเชีย
้
ฉันว่านะตอนนี้พวกเรากลายเป็นคนใช้ของลูกพี่เดฟแล้วอะ
ใช่เหมือนเราเป็นคนใช้อ่ะ
อืมน่ะดิ
แต่เรามาฝึกงานไงเราต้องสู้
เฮ้ยยังมีตรงไหนอีกไหมนั่นน่ะฉันเห็นถุงขยะตรงนั้นอีกอะ
ๆข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อยู่แถวหน้าพี่เดฟไปแหละ
มีเพื่อนเก็บไปแล้ว
ว้าวเก็บเลยพี่กิต
โอเค
เยี่ยมมากเอ๊ะฉันอยากรู้จังเลยนะว่าอาจจะมีซี่ตรงไหนไม่เรียบร้อยพวกนายไปเช็คกล้องวงจรปิดด้วยนะ
โอเคครับพี่
ดูกล้องดูกล้องกัน
ถูกต้องเลย
ไปดูกล้องดูกล้อง
ไปฉันเช็คกล้องวงจรปิดนะ
โอเค
ฉันคิดว่าเมื่อกี้ฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆอ่ะบริเวณตรงช่องแช่แข็งอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วไงลูกพี่เดฟกลายเป็นปีศาจไปแล้วตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือรีบเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนหกโมงเช้าทำงานทุกอย่างเพื่อเงินแล้วก็อย่าลืมทำ
โอ้ อีกแล้วเหรอ
quest ด้วยที่สำคัญพวกนายมีค่าความหิวกระหายแล้วก็ค่าอากาศด้วยอย่าลืมเติมเครื่อง generator
โอ้โหแล้วเบอร์เกอร์อยู่ไหนอ่ะ
และสุดท้ายอย่าโดนจับได้เด็ดขาดเพราะแคชเชียร์คนนั้นจะเล่นงานนาย
โอ้พี่เดฟไอเดฟเอ้
โอ้ my god
ย
โอ้ยน่าสงสารอะ
ถือ ถือว่าผมตัดสินใจถูก
ที่
ที่เลิกนวดมันอะเมื่อกี้
โอเค
ไม่งั้นผมไปคนแรกเลย
เฮ้ยตอนนี้ฉันเริ่มหิวน้ำแล้ว
กรอกน้ำมาก่อน
เรามาเอาแก้วตรงนี้ก่อนดีกว่าเพื่อน
ผมกรอกน้ำ
เฮ้ยอะไรอะไรสวยแล้วไงเฮ้ยลูกพี่เดฟคลั่งไปแล้ว
เฮ้ยใคร เขาไล่ใครอ่ะ
มันไล่แจงช่วยแจงด้วยพี่ช่วยแจงด้วยพี่ช่วย
โอ้ยวิ่งตามใครน่ะ
เฮ้ย
แจงด้วยพี่ช่วยแจงด้วย
จุ๊บแจงสู้ๆนะฉันขอเติมน้ำแป๊บ
อยู่ไหน
ฉันได้ยินเสียงอะ
ไล่ผม
เฮ้ยพี่โมฉันต้องการให้นายมาดู
โอ้ย
มาไล่ผมมาไล่ผม
หลังฉันอีกพี่โมโดนตีไปหลาย
ไม่
โอ้โอ้โอ้ยผมผม
ทีแล้วพี่โม
โอ้ย
โดนผมโดน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงกรีดร้องนั้นดันสนั่นหวั่นไหวมากตอนนี้พวกเราจะต้องรีบทำ
โอ้ โอ้
quest แล้วก็เติมสินค้า
ช่วยด้วยโอ้เออ
โอเคงั้นตอนนี้ฉันเติมเอ่อตู้น้ำก่อนนะเพื่อน
อุ้ย
เอาล่ะเรียบร้อยเฮ้ยอะไรเนี่ยลูกพี่เดฟตลอดนายยังทำงานไม่เสร็จนะอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าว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 
ลูกพี่เดฟตามฉันลูกพี่เดฟตามฉัน
พี่เดฟโหดมาก
ลูกพี่ได้ตามผมแล้ว
ตามแจงตามแจงตามพี่อะไรล่ะโอ้ยพี่แจงจะตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฉันต้องกินน้ำฉันต้องกินน้ำเฮ้ยไม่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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย Jubjang ตายเฮือ
จุ๊บแจงตาย สวยแล้วไง
ผมก็ด้วยไม่เป็นไรพวกนายสู้นะนายต้องทำได้
มาครั้งนี้พวกเราจะแก้มือ จุ๊บแจงซื้ออาวุธยังอะ
ฉันซื้ออาวุธแล้วเพื่อนฉันซื้อของมาเต็มเลย
ม
เฮ้ย
ว้าวคนมีตังค์คนมีตังค์
าดีเลย งั้นไอเดฟแกตายไป
โดน
โดนแน่ไอ
เลย
แน่
เดฟ
วู้
ไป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 เปิดคลังอาวุธกันดีกว่าดูดิว่าอาวุธอะไรใช้ได้บ้างทุกคนดูนี่เห็นกุญแจปะ
โอ้ย
ฮ่า
เฮ้ย
เห็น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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
ของเทพอ่ะ
ไข่แป๊บ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ของแท้
เป็นไงเป็นไงหยิบได้เปล่าอ่ะ
นี่
หยิบได้แล้วเป็น
นี
นี่ไงอุ้ย
มาเชเต้
่
ไม่ใช่เต้
วู้ฮู
มาเช็ตเต
มาเช็ดโอ้โห
้
โอ้โหแป๊บนะ ฟันหนึ่งทีกว่า cooldown จะเสร็จเนี่ย
เราต้องช่วยกันฟัน
นานอยู่นะ
แต่ว่าถ้าอย่างนี้หมายความว่าเราน่าจะฟันเดฟได้นะเฮ้ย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 ฟันมันพี่ไม้เออฟันมันเอาไปเหยียบบนหัวพี่ไม้เฮ้ยแกฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะพี่ไม้เป็นไงเอ้าพี่ไม้ตาย
ไง เอาพี่ไม้
โอ้
เอ้า
เอ้า
ทำไมอ่ะเมื่อกี้ฉันเห็น
ทำไมอ่ะ
เออ
มันมันอยู่บนนั้นเอาล่ะฉันว่าเราเล่นแบบธรรมดาก็ได้
ก็เฮือฉันตาย
ไปละ ฉันเติมสต็อกสินค้าก่อนละ
เออ
ไฟสีแดงนั่นอ๋อ
ว้ายเดฟมาแล้วเฮ้ยเดฟไม่เห็นเดฟไม่เห็นเดฟหาย
ทำอะไรเจออย่าตามมาอย่าตามมา
ล็อกหลบล็อกหลบไปล็อกหลบอ้าว
โอ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสล็อตเมื่อกี้นายทำให้พวกเรารู้ว่ามันสามารถวิ่งล็อกหลบได้ตามซอกตู้ต่างๆนายเก่งมาก
ใช่ถูกต้อง ฉันทำเป็นประจำฉันต้องเติมแก๊สโอ้โหแล้วนี่เบอร์เกอร์ใครฉันขอนะ
เอาเลย
ลาก่อนศพพี่กิตอีวา
มันคือเบอร์ เบอร์เกอร์จากศพพวกเรา
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็น่าจะลาก่อนผมด้วย
งำ พี่พี่โมไม่เอ้ยเอ้ย
อุ้ย ไปไปเติมไปเติมไปเติมแก๊สไปเติมแก๊ส
ออกซิเจน ออกซิเจนกำลังจะหมดพี่โมฉันฝาก
ผม ผมกินน้ำไม่ได้ผมเติมอะไรไม่ได้ผมเติมอะไรไม่ได้เออพวกนายเติมไปเลย
ฝากนายแอนเดฟ เอ้ยฉันตามอยู่ฉันตามอยู่เออ
ฉันกำลังจะหิวน้ำตายแล้ว
เออโอ้เลือดนายน้อยมาก
ใช่เดี๋ยวฉันจะล้มตรงนี้แหละ
อ้าว
อ้าว
ต่อหน้าต่อตา
ไม่นะ ทุกคนทุกคนที่ฉันรู้จักตายหมดแล้ว
ใช่
ไม่เหลือใครแล้ว
เหลือนายคนเดียว
และตอนนี้เพิ่งตีหนึ่งครึ่ง
ลองดู
ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่กล่องแต่คือน่ะน้ำฉันรู้ว่าแกจะมาตู้น้ำไม่นะเด็ก
น้ำเหรอ มันอยู่ไหนอะ มันไล่มันไล่มันไล่อุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็น
อุ้ยเดินผ่านไปเฉยเลย
โอ
เอาว่
้
หิวน้ำจังเลยนะแต่ไม่ใช่น้ำธรรมดาหิวเลือดของพวกแกมากกว่า
า โอ้โหเป็นศพเลย
โอ้ยเฮ้ยตรงนี้ตอนนี้เขาเติมเรียบร้อยแล้วขาดแค่อันเดียวเติมน้ำ
กินเลย ดกเลยดกดก
สวบ
เติมไม้เติมไม้เติมไม้เติมไว้
Cheers เติมอีกรอบเฮ้ยได้ยินเสียงหัวใจเสียงหัวใจมันว้าวุ่นวุ่นวายแล้วก็อย่าลืม
แก๊ส
แก๊ส
เออ
เฮ้
มาอีกแล้ว
ล็อกหลบล็อกหลบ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 
เอากลบไปเฮ้ย
ว้ายฉันรู้ว่าแกมาตรงนี้ฉันดักอยู่ว้ายคราวนี้ฉันไม่รอดแน่ทุกคน
อุ้ยไหนรอดไหนรอดอุ้ย
โอ้โหไปเติมแก๊สเลยนะเพื่อนลืมระวังลืม
เฮ้ยนี่ นี่มันอาวุธ สรุปอาวุธใช้ไม่ได้ผลเลยเหรอ
ไม่ได้เลย
ไม่รู้อาจจะอาจจะใช้ได้มั้งแต่มันต้องการ
เติมแก๊สเติม
แก๊สหมด
หลายหลาย
แก๊ส
แก๊สหมด
ที่หน่อย
แก๊ส เร็วเติมเติมโอ้โห
อ๋อ
โอ้ยโอ้เดฟมาพอดี
โอ้โห
โอ้ เดฟ
ในกล่องตรงนี้หรือเปล่าที่นายจะต้องวางอ่ะ
อยู่ไหนนะ
สล็อตจะบอกว่า
ว่าไง
ดาบอะมันบล็อกได้นะแต่มันบล็อกได้แป๊บเดียวต้องกะดี
ใช่
ฉันว่าฉันไม่เสี่ยงดีกว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่เขาคงไม่ขอลอง
รีบเดินรีบเดินรีบเดิน
กล่องนั้นน่ะกล่องกล่องนั้นนะกล่องกล่องกล่องนั้นน่ะ
เฮ้ยกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ นี่แหละฉันเคยฉันเคยวางกล่องนี้อยู่
เยี่ยม สวย
โอ้
โอ้โอเค
เหลือแค่นายเอาชีวิตรอดแล้วสล็อตฉันว่านายทำได้ถ้าเรารอดหนึ่งเท่ากับเรารอดหมด
หกโมงเช้า
แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะรอดได้ไหมดูศพพี่ไม้สิจะกลายเป็นแบบนี้เลยแล้วเลือดฉันน้อยมากด้วย
นายมั่นใจนายทำได้
โหศพจุ๊บแจงกับพี่กิตอยู่ใกล้กันเลย
อย่าลืมหยิบไปเติมนะแก๊ส
อย่าลืมไปเติม
โอเคแก๊สแก๊ส
ๆใกล้แล้ว
เติมน้ำไปด้วย
สำคัญสุด
ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว
แล้วก็ นอกจากแก๊สแล้วก็มี grass
ดื่มไว้แล้วเติม
ดูหลังให้อยู่ชุดดูหลังให้อยู่
เป็นไงมันมายัง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ยัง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 
รวบ เติมอีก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 
เราไปเติมแก๊สเลย
ผมว่าไปเติม เติม
เอ้ย
ไปไปไปเติมแก๊สเติมแก๊ส
พี่เดฟอย่าเพิ่งมาตอนนี้เลยนะ เฮ้ย
โอ้ย
โอ๊ยแล้วเสียงฉันโหยหวนแบบนี้
เอาได้ นายเจ็บนายเจ็บ
แก๊สหมดแก๊สหมด
พี่เดฟต้องรู้แน่ว่าฉันกำลัง
โหยหวน
ขาดอากาศหายใจ เฮ้ยเฮ้ยยังรอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เอ้ยเติม
ค่อยๆ
ไม่
โหยหวน
เดิน
ต้องหา
หิวเบอร์เกอร์เหรอ
สุด
ที่แอบอะสักที่หนึ่งที่ไหนที่มันปลอดภัย
นายมีเบอร์เกอร์กินหรือเปล่า
ฉันต้องเก็บตามพื้นเออเออเอ๊ะ
โอ้ย
โอ้ เฮ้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  ร้อนไหมล่ะเอ๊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 ะมันเดินมันเดินไปฝั่งแคชเชียร์
แอดไว้กับตัวก่อนก็ได้นะเผื่อนายจะต้องเติมอ่ะ
ใช่ฉันต้องไปเติมน้ำแล้วก็เติมแก๊สด้วย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ๊ย
เอา ไม่ควักดาบขึ้นมาบล็อกสักที
ๆถือแก้วทำไมนั่น
เออ
อุ้ย
อย่านะบล็อก
หนีไปหนีไปไม่ต้องบล็อกเยอะ
ไม่ต้องบล็อกสล็อตอย่าบล็อก
อย่าอย่าอย่าไม่บล็อกแล้วพี่โมไม่บล็อกไม่บล็อกดีกว่าพี่โมไม่บล็อกดีกว่า
เออ
โอ
โอ้โ
้อีกนิดเดียว
โอ้โห
ห
เองแป้งไปหาที่หลบเลย
เลือดอยู่ เลือดอยู่ติ่งเดียว
ไปหาที่หลบ
ฉันหาที่หลบไม่ได้หรอกพี่ไม้ตอนนี้อากาศหายใจฉันจะหมด
เติมแก๊ส
ไปเติมแก๊สก่อน
โอกาสสุดท้ายที่เราจะรอดได้นั่นก็คือแก๊สกระป๋องสี่กระป๋องสุดท้าย
อุ้ยยี่สิบ
โอเคยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดทำไปเลย
เอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมเลยเติมเลย
เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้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 
โอเค
ฮึบอ่า
อีกครึ่งชั่วโมง
อากาศแสนบริสุทธิ์
อีกครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
แอบตรงนี้ไม่มีใครรู้โอ้ยจุดปลอดภัย
โอ้ เฮ้ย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 
จุดปลอดภัย เฮ้ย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 
จุกจุก
อุ้ยเดฟ
ทำไมฉันหามันไม่เจอเนี่ยเหรอฉันว่าแกอย่าแอบเลยนะออกมาสู้กันตัวต่อตัวไม่ฉันปลด
ระวังน้ำระวังน้ำเลยนะอยู่น้ำเปล่า
น้ำก็จะหมดอากาศก็เพิ่งเติมตอนนี้อากาศน่าจะพออยู่รอดได้อยู่ได้
เฮ้ยจะหกโมงเช้าแล้วจะหกโมงเช้าเออ
โอ้ยเย้
โอ้
เย้
รอดหนึ่งรอดหมด
และแล้วฉันก็สามารถรอดมาจากพนักงานแคชเชียร์หน้าแปลกจอมโหดจนได้โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับพนักงานร้านสะดวกซื้อที่แปลกไปนะคะและใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สนุกจังเลยไปฆ่าสล็อต
โห ฉันบอกเลยฉันจะไม่เป็นพนักงานอีกต่อไปแล้
<laughs>
ว
ไอเดฟ